ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถสวยๆ มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนๆค่ะ FORTUNER สีขาวมุก ว้าวมากๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด วี ทุกคน เป็นรถขับ สอง นะ ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านแล้วพิเศษเพียง เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ค่ะเพื่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ไม่เกิน หมื่นหกพัน ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบเบาๆ สบายๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ ออกรถยังไงได้บ้างได้สินะคะ ซื้อสดเทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยเพื่อนๆค่ะ ขอให้ปักหมุดนะคะ มาก็พอที่เหลือจัดการให้ค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการดีๆให้ก่อนขายหลังการขายดูแลให้กันนะคะ ประหนึ่งครอบครัวกันยาวๆเลย เอาละสำหรับคันนี้นะคะ ฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วจะบอกว่าน้องเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สอง นะจะบอกว่าไมล์วิ่งไปแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน เป็นไมล์แท้ๆนะคะ หลายๆคนบอกว่าโอ้ทำไมราคาแรงจังนะคะพี่คะนะคะ ถ้าราคาถูกกว่านี้ไมล์ก็ต้องเยอะกว่านี้นะคะ คันนี้ไมล์น้อยๆ ไมล์แท้ๆรับประกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขเครื่องตัวถังต้องเดิมหมดนะ โอเค สบายใจแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คันนี้ FORTUNER สองจุดแปด นะคะ สองจุดแปด วี ได้สีขาวมุกกระจังหน้าเท่ๆแบบนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไบบีม แอล อี ดี นะคะ ให้ดูกัน นี่จ้ะนะคะ ได้ล้อ ล้อเดิมนะคะ ซึ่งสวยอยู่แล้ว พร้อมยางคุณภาพดีๆ มิชลินจัดไว้ให้หนึ่งชุดเป็นยางใหม่นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวนะคะ ที่ปลายกระจกแบบนี้ มือจับโครเมียมด้วย สีขาวมุกสวยนะ ละมุนมากเลยนะคะ นี่จ้ะ เพื่อนค่ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ ตอนนี้พออยู่ประมาณ สามสี่ โมงอ่ะ บ่ายสาม บ่ายสี่อ่ะนะคะ กลัวฝนจะมาอีกนะคะ ฝนหยุดปุ๊บรีบมาปั๊บเลย นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับ สอง นะคะ กล้องหลังมีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในกันบ้างนี่ แตะปุ่มยางนะคะ เสียงตี๊ดยาวๆปุ๊บประตูท้ายนะคะ เขาก็จะเปิดขึ้นเพื่อนๆถอยมาตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในรถแบบหอมมาก สดชื่นชื่นใจแอร์เย็นนะคะ นี่คือรถในฝันของหลายๆคนเพื่อนๆจริงๆเราก็ต้องการแค่นี้แหละใช่ไหมนะคะ พื้นที่นะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างกำลังดี เบาะพับราบวางของด้านบนได้นะคะ แล้วก็พับแขวนตามสไตล์ของ FORTUNER ได้ ช่องแอร์มีให้นะคะ ทั่วถึงเลย เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะ นี่มีไฟนะคะ กลางเก๋งท้ายเก๋งมาให้ด้วยนะจ๊ะ ดีไหมคะล่ะ นี่จ้ะนะคะ ไปไปชมกันเลยนะสำหรับภายในนะที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไงกันบ้าง นี่ค่ะนะคะ ภายในได้เบาะหนังสีน้ำตาลนะ เป็นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม สองพันยี่สิบ แล้วแหละ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลต ปูพรมยางเข้ารูปให้แล้ว มี power outlet ปลั๊กเสียบ ให้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูกันมีช่องแอร์ให้ทั่วถึงเลยนะคะ พอจะพูดว่าปลั๊กเสียบไม่ได้ เต้าเสียบปลั๊กไฟ นี่ต้องพูดแบบนี้นะนะคะอ่ะมาดูกันต่อสำหรับที่นั่งคนขับค่ะนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ แปด ทิศทางเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่า นี่เลยนะคะ ขึ้นรถมาแล้วนะ ให้ดูกันนะคะว่ารถปี สองพันสิบเก้า ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์น้อยแบบจริงๆนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า โลนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆ นี่จ้ะนะคะพวงมาลัย multifunction ตกแต่งลายไม้ด้วยดี cruise control ยังไม่ได้แกะพลาสติกจอตรงกลางแบบเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ซี ดี ได้หมดเลยนะจ๊ะ วิทยุต่างๆ นี่พลอยปิดเสียงเอาไว้นะ จะบอกว่าเสียงวิทยุเขาแบบเสียงดีเสียงเพราะเลย เนี่ย นี่นะคะ ต้องหลบลิขสิทธิ์หน่อยนะ ปิดเสียงหน่อยนะนะคะ จอโตโยต้าเดิมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กล้องมองหลังพร้อมเลนนำสายตา แอร์ดิจิตอลให้คอนโซลลายไม้ Eco Mode Power Mode นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆค่ะรถปี สิบเก้า ไมล์น้อยวันนี้เอาไปที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ ใครเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะ รถทั้งหอมทั้งเย็นนะคะ วันนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคันแล้ว คัดคุณภาพอยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ ช่วยดูแลให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ